สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในคาบวิทยาศาสตร์ของครูแอมนะคะ วันนี้จะพาไปดูน้องๆม.1 โรงเรียนวัดลอนค่ะ เขากำลังทำกิจกรรมในการศึกษาลักษณะของเซลล์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูให้นักเรียนศึกษาลักษณะภายนอกและภายในของไข่ไก่ค่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังสังเกตลักษณะภายนอกของไข่ไก่อยู่นะคะ และเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตลักษณะภายในของไข่ไก่ค่ะ สาเหตุที่คุณครูเลือกไข่ไก่มาก็เพราะว่านักเรียนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเนี่ยมีอยู่ทุกบ้านนะคะ แล้วก็หาง่าย นักเรียนจะได้นำวัสดุใกล้ตัวเนี่ยค่ะ มาเรียนรู้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้นะคะจะต้องนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ก็คือเด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะตั้งใจนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็คือมี ผลงานของตัวเองนะคะ ก็คือเทอมนี้คุณครูแอมให้นักเรียนใช้แบบฝึกหัดนะคะ1คนต่อ1เล่ม ไม่ว่าจะเป็นการทดลองหรือจะเป็นแบบฝึกหัดรายคนนะคะ แล้วก็จะให้ไข่ไก่เนี่ยค่ะ วางอยู่ตรงกลางโต๊ะนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้สังเกตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ นักเรียนเราจะพาไปชมเกี่ยวกับไข่ลักษณะภายในของไข่กันนะคะ รอติดตามอีกสักครู่ค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูการตอกไข่นะคะเพื่อศึกษาเซลล์ภายในของไข่ไก่นะคะนี่คือกลุ่มที่1ค่ะ ต่อไปคือกลุ่มที่2นะคะในการศึกษาลักษณะภายนอกภายในของไข่ไก่ค่ะ นะคะนี่คือกลุ่มที่2นะคะและต่อไปคือกลุ่มที่3ค่ะ กลุ่มนี้ก็คือไข่ก็คือออกลูกเป็นตัวแล้วนะคะคือไข่เป็นตัวนะคะก็คือเนื่องจากว่าเด็กเอาไข่ไก่ที่บ้านมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกลุ่มนี้กันค่ะ นะคะเด็กๆมีความตกใจนะคะก็คือไข่ก็คือออกลูกเป็นตัวเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะทีนี้เด็กๆก็ทำการวาดรูปเซลล์ลักษณะภายในไข่ไก่นะคะลงไป ในสมุดแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะซึ่งอันนี้ก็คือครูได้มีแนวทางว่าใครเห็นแบบไหนก็คือ วาดลักษณะเซลล์ที่เห็นให้เหมือนจริงที่สุดนะคะ นี่ก็คือจะได้ลักษณะของเซลล์ภายในไข่ไก่นะคะของแต่ละกลุ่มนะคะ ดูความตั้งใจของเด็กๆนะคะอันนี้คือม.1 นะคะม.1 โรงเรียนวัดดอนค่ะ อันนี้ก็คือคุณครูก็ได้ให้นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มนะคะแต่กลุ่มนี้คือจะเปลี่ยนทุก เดือนนะคะหรือทุกๆสัปดาห์นะคะขึ้นอยู่กับกิจกรรม นี่กลุ่มนี้ไข่แดงสวยหน่อยนะคะ ก็มีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มดีมากๆนะคะก็คือฝึกให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นด้วยนะคะ อันนี้คือไข่ที่ออกเป็นตัวเมื่อกี้ที่น้องเขาตกใจนะคะก็ให้วาดไปนะคะศึกษาของแต่ละกลุ่มกลุ่มใครกลุ่มมัน แล้วก็ศึกษาตามที่ตัวเองเห็นนะคะว่าเห็นเป็นยังไงนะคะ แล้วนี่ก็คือผลงานนะคะของเด็กๆนะคะก็คือต่างคนก็คือจะวาดในสิ่งที่ตัวเองเห็นมานะคะก็คือลักษณะเซลล์ภายนอกและภายในของไข่ไก่นะคะเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุดนะคะหากคุณครูท่านใดสนใจนะคะค่ะสามารถนำสื่อการสอนดีๆนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนได้ค่ะขอบคุณค่ะ